ยากบ่ดังไฟแล้วอีก
บ่ซิงบ่ซิงจะกินมะเงาะพี่น้องเอ้ยมากินมะเงาะนำกัน เงาะมา <laughs> โอ้เราหยอกนะพี่น้องเอ้ยโอ้คักคักคัก เงาะป่าเลยว่าซิงเออเนาะโอ้
เป็นเนาะ
คักคักคักตีให้รถนะป่องป่องป่อง
บ่มันสิพับมันสิพับมันสิพับ
ตีโอ้ตีอย่างนี้พี่หมดแล้ววะเออเออ
เฮ้ย ก่อนเบิ่ง
ตีตามมือนั่นก่อนตีมือนั่นก่อน
เบิ่ง โอ้ยเอาจับอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นโทษได้ว่าแอนต้องได้แก้แล้วเนาะ
ต้องแก้ แก้ก็ต้องเฮ็ดถูก
อันนี้คือการ ทางงาขึ้น ใส่ขอบข้าง พอได้รถมันส้นห่มเลยเนาะ เพราะต้องอันนั่นอยู่ ชุบข้างในหุ่นที่ ถามเจ้าของพ่อที่ดินเนาะ
ทางทางได้อยู่ว่ามองอยู่บ่
มองกกกก
นี่ได้มองนี่ได้
บ่ได้ยินใช่ไหมบ่ เราลงมาจากถามแล้ว
เนี่ยอยากทางหมู่นี่นะพอดี
เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องจากฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่าตัดภาพมาวันนี้ก็ต้นสีเลี้ยวแล้วพี่น้องเนาะอ่า ถือว่าไวขนาดพี่น้องเนาะจวดจ้าอดีเนาะ อ่าตัด อ่า เฮ็ด ไปพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเนาะถือว่าสีเลี้ยวแล้วได้พี่น้องอีกเนาะ อ่าดู เมื่อกี้นี่ขึ้นไปสามแผ่นเนาะ อ่านี่ขึ้นไปอีกสามแผ่นเรียบร้อยบาทพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะเบิ่งกันพี่น้องเด้อ พี่น้องเนาะ พี่น้องเลยเนาะ ตัดปิปิลงอยู่เนาะ แล้วก็มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางในก็ อ่างามพี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเลยเนาะ อันนี้ก็จูพื้นจูไผ่ต้มหยังซะนี่ ต้มน้ำบ่ อ๋อนึกว่าบ่สิมีแนวแกงสู่กิน อ่าพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีทั้งว่า สิงพี่น้องเอาเว้ยสูงแท้เนาะ ลงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นไงบ่สิงงามบ่เฮือนซาน
ก็งาม
กะงามอยู่ อืม ถือว่าได้คุ้มคักแล้วบัดนี้ อ่าบ่มีหม้องตีแล้วบ่
บ่มีเลย
บ่ตีแล้วบ่ว่ามันงามโพดบ่ตีบ่
บ่ตีเลย
บ่ตีได้เด้อ <laughs> เออ
งามพูดเพิ่นเฮ็ดให้ขี้ได้
เออ มีแต่ย่องเพิ่นอย่างเดียวแล้วเนาะ ข่อยติแล้วข่อยติมันงามโพด บ่ติเจ้าเจ้าเนาะ
บ่ตีเลย
บ่ติ <laughs> บ่ติได้แล้วว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อ่า
ข้าวเที่ยงกินได้
ตอนแรกหมดแล้ว
กินตอนแลงบ่
ตอนเช้าแล้วก็ตอนแรง
เช้ากับตอนแลง
ครับ
ตอนตอนง่ายนี่บ่กิน
ครับ
เออตอนง่ายบ่กินว่าซั่น สายตันบ่ตอนง่ายน่ะ <laughs>
บ่ ตอนเพลนี่บ่ค่อยนั่นปานใด
เออตอนเพลนี่บ่กิน เออ หากแท้น่ะกินแหน่เนาะเพราะว่า กระเพาะหากะเซาเด้อย่าว่ามัน อ่าเจ็บ เจ็บท้องคืนมาอีกแฮงเลยเนาะ เป็นได้หมอลำมันคือบ่ฟังบ่ช่วงนี้เป็นได้
โอ้มันพังบ่ได้ซื้อถ่านมาใส่ใหม่ มือ
มื้อวานนี่บ่คือมื้อซืน
มือ วันค้านหัด
มื้อนี้วันหยังวะ
วันพุธ
พฤหัสพฤหัสมื้อนี้
พุธเด้
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ว่าสิ
แม่นเลย
วันพฤหัสมื้อนี้
วันพุธ
วันพฤหัส จะเบิ่งแน่นี่พฤหัส นี่ วันพฤหัส เมื่อวานนี้วันพุธ มื้อนี้วันพฤหัส
ซื้อมาใส่วันค้านหัด
สองมื้อได้จ้ะ สองมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบเก้าได้มื้อนี้ แสดงว่าจะซื้อมาแต่วันที่สิบเจ็ด แม่นบ่
วันค้าน
เออก็นั่นแหละวันอังคาร วันอังคารก็
วันค้านตอนแรงตอนเช้าได้พังอยู่ว่าจะซอยมา
ก็สาได้ฟังอยู่
บ่ได้พัง
อ่าแล้ว ทานปลอมบ่จักซะ
แต่ว่าท่านท่านให้ไหม
เออ มันมันล้างโคกๆเคียกๆอยู่บ่บ่ว่าที่วิทยุหมอลำสิฮ้างเนาะ บ่น่าเพไวนะพี่น้องเนาะเพราะบ่ได้เฮ็ดลมบ่ได้ตกหยังบ่
ก็บ่ได้ตกหยังเลย
อืม ก็บ่ได้ตกหยังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ แบตเบิดข้อยว่าต้องซื้อถ่านมาใส่ใหม่เนาะ ซักเอาว่าถ่านมาใส่ใหม่อีกยังเป็นคือเก่าแล้วแม่นมันเพ มีเท่านั้นแหละ เออ
สิ่งอยู่แล้วนะ ของเฮาสังกะสีนั่นน่ะเอ้ย
โดยโดย บ่อยากเข้าบ่ตอนเพล
ก็บ่ค่อยอยาก
อืม เอาเอาพี่น้องเนาะดีใจนำทางบ่สิงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็มุงสังกะสีแล้วมื้ออื่นก็เล่นสีแล้วมื้ออื่นนี่ อ่าทาบานนี่แหละ เตรียมตัวโลดเจ้า ทาให้มันงามเด้อนี่เด้อบานประตูนี่ กับโป่งเยี่ยมนะทาคักโลด อ่าสีให้ไว้อยู่บ่คักอยู่บ่สีเจ้าน่ะ อืมมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวทาสีแล้วมื้ออื่นบ่สิงเอ้ย มื้ออื่นสิได้ขึ้นอ่าบานพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเนาะขึ้นบานประตูใหญ่กับประตูน้อยมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ต้มสร้างให้ไก่กินบ่
<laughs> เออ ว่าหดอยู่ว่าหมกม่วงเฮาน่ะ
อ่ายังบ่ฮด
อืมแมลงหดเด้อ หย่อมน้ำหดมันแหน่มันตายเด้ เออปลูกแล้วบ่หดน้ำมันตายเด้
โอ้ น้ำหัวเสือวันนี้มีรุ่นรางวัล
เออบ่ได้
ซื้อตัวพาสีแดงพุ่นไป
บ่ได้อ่าปลูก
รางวัล
ใส่ดินนำใส่ใจนำได้มันจะได้กินเนาะ อ่าทางเจ้านี่ก็ดุมันอยู่เด้ข้อยว่า
รางวัลเนี่ย
เออบ่ว่าตั้งย่องนะพี่น้องเนาะเรารู้มันดี
พาสีแดงนะ
อ่าคือเฮา หาผลหมอกละไม้มาหยังให้ปลูกแล้วก็ปลูกไปพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วก็คั่วหัวน้ำหัวในมันตอนนี้หมากถั่วก็แตกงามแล้วเนาะ อืม แต่มันยาวจังนึงจะกระชักข้างขึ้นบัดนี้ บ่ได้ตำปอกๆแป๊กๆอยู่พี่น้องเนาะอ้าโธ่แล้วแล้วทางนั้นบาดนี้
<laughs>
ฮ่าโธ่
เอาเมื่อเมื่อได้ก็ซ้ำนี่มา ซ้ำนี่แล้วอันนี้เป่าเลยดิ
มาแล้วว่า
เออกินเคี้ยวเลย
นั่นกินเคียวอะไรทางนั้น <laughs> เออแบบกับเจ้าก็ฮ้อนแดดคือกันเนาะ
ลุยๆลง
อะไรเรื่อยๆชาไพมันเนาะ
เออ แม่น
อ๋อถือบอลยากเจ้าก็ตั้มก็ตั้ม
มันเป็นพื้นที่แล้วอ่ะ
บ่บ่บางเทื่อมันก็เป็นนำพื้นที่บางเทื่อพื้นที่มันเจาะยากมันก็ มันก็คือว่าแหละเนาะ
โอ้ยเป่าเรียบร้อย
ฮอด ฮอดฮอดยี่สิบเมตร สามสิบเมตรได้ก็เดียวหนึงแล้ว โอ้ไวขนาดเนาะ อ่าถือว่างานต่อเนื่องเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางอ่าพ่อสร้างเรามาเจาะให้บ่สิงแล้วก็ทางพ่อสร้างที่ของที่ดินเราก็เจาะต่ออีกเนาะ โอ้คักๆๆพี่น้องเอ้ย
เย็นเด้
น้ำก๊อกเจ้ายังคิวอยู่ว่าต้องยุ่มเรื่อยๆบ่สิงน้ำก๊อก จะยุ่มอยู่บ่
ก็โยมอยู่
เออเพราะว่าช่วงแรกมันยังมันมีกาวน้ำท่อน้ำหยังเด้ เออเพิ่นทากาวใส่ท่อเพราะว่ามันต้องได้ยุ่มน้ำ เรื่อยๆออกเรื่อยๆแล้วพอดีแล้วมันยุ่มมาหดผักหดหยังนี่
จะไปเกาะทั้งนี้
แล้วให้มัน มันจะบ่มีกลิ่นกาวอะนะ แต่อาบน้ำยังอาบอยู่หนองคือเก่าบ่
ไปตัวน้ำหนอง
ตัวน้ำหนองมันบ่คักบ่
กินกับบังไม้เนาะ
โหลดน้ำหนองโตต้าแล้วบ่มุดดิบๆๆบ่ ซาอยู่บ่ผมเดี๋ยวนี้
อ่า
เอ๊ะหากันแล้วว่าเนี่ย
เป็นโต๊ะตามแล้วก็อาบน้ำแล้วขึ้นมา
สระผมอยู่บ่ บ่ได้สระบ่
เดือดแต่ว่าว่าจะได้เบิ่งหมออยู่ห่ะ
ฮะ
เอ๊ะอาหารข่อยอาหารญี่ปุ่น
กำลังดูเดือดดูเดือด กำลังดูเดือด จังน้อยจังน้อย
จังไรวะ
แม่นๆเตรียมรถ เตรียมลวกรถเจ้าบัดนี้ <laughs> เราจะก็กินมาม่ากับมามี่ยำๆบ่ได้กินไวๆเนาะเจ้าเนาะ
ย้ำ
มักยำๆเนาะ
ยันไว้พูดนะ
ย่านไวโพด <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เออถ่านนี่เจ้าเจ้าบ่ทันได้ลองจู้บ่ถ่าน
ว่าวันนี้ฮอดเฮ็ดเวียกอยู่
ก็
ถ้าใช้บัดยามฝน
ยามฝน
บ่มีบ่ยามบ่มีฟืน
ประจำฝนตกพู้นแหล้ว
เออไม้ก็ไม้อันไม้อันอัน นั่นเจ้าก็เก็บมาใช้มาไว้กองไว้เด้อ เศษไม้ที่เราถากเสาหั้นนะ อืม
มีแต่หาม
จะเอาคาดอะไปย่างย่างแล้วก็
มา
อ่าคาดแล้วก็ฮุบมา
เป็นคนนั่งนี่บ่ได้เนาะ
เอาไว้ว่าจูพื้นจูผ้าเยอะมันสะดวกสำบายกล้าคักเด้ไม้แดงน่ะ
จูได้นั่น
พื้นไม้แดงคักเด้ว่าจริงเอ้ย อากาศมันตัวไม้แดงที่ว่าเพิ่นถากเสาออกได้ อืมบ่งบ่งที่ว่าทางบ่แสนจอดรถอยู่พี่น้องเนาะ อืม ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะไว้พี่แล้วบ่
อ่ามีแต่ว่านั่นก็เครื่องของเจ้าอันนี้ก็ฮุบไปตั้งไว้หั่นก็ได้นะตั้งเฮานี่
ไปจะพาเรา
ตัวนี้
พาเราปัด
ตัวตัวนอกนี่เนาะ
พออย่างนี้เลย
ตั้งไว้กันฝนแล้วบัด
พอได้อยู่นี่แต่เขาว่าเอาไปไปเทนอนอยู่
อื ม คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อกันมันบ่ผ่านเขานอนตลาดพี่ดีกว่า
งามหลายงามหลายพี่น้องเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะเรื่องการ
มาถึง นั่นแหละมันบ่ผ่าน
อ่ามุงหลังคาเนาะมื้อนี้อ่า เมื่อวานนี้ทางพ่อสร้างเพิ่นก็เก็บขอบพี่น้องเนาะก็เลยบ่ทันได้มุงมื้อนี้ก็มุงไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ามื้ออื่นก็เข้าพา
ที่จะไปอิ่มนะ
อ่าบ่แม่นเข้าพาเข้าวงกบ เนาะเออเข้าบานประตูพี่น้องว่าผิดแล้วรั่วแล้วจักข้อยก็หิวข้าวแล้วเดะทันได้กินข้าวอยู่ เจ้าบ่อยากเนาะบ่จริงเนาะ อืม
แม่มันลูกก็บ่ทันกินนะผัวก็บ่ทันได้กินเนาะ
เอออือๆๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันอิ่มแล้วสิ
ก็ว่าอยู่พี่น้องเนาะทางว่าสิงเราบ่ได้ฟังหมอลำมา เอ่อเมื่อวานนี้สองมื้อสามมื้อนี้สองมื้อนี้เนาะ
เช้านี้ก็กินข้าวเช้าสิบเอ็ดโมงเช้านี้
บ่ได้ฟังหมอลำ อืม
กินข้าว แล้วไข่เจียว
อ่าพี่น้องเนาะ
ข้าวข้าว
เราก็
ข้าวไข่เจียวเช้านี้
เปิดที่นั่นถือของปลอมอยู่ข้อยว่า
บ่
คือว่าเทื่อของของของเวียดนี่มันบ่ค่อยนั่นปานใด
เราก็เลยใหญ่ใหญ่กว่านี้ดิ
อ่าถ้าบางเทื่อมันสิมีปลอมแหน่เดะ ปลอมแปลงแหน่ เพราะว่า มันบ่ดังเด้เนาะ เปิดดูหะ
เมื่อคืนนี่ก็
จะม้อยเจ็บติ
กินข้าวอยู่ให้มาต้าเมื่อคืน
สวยหมวยเลย
บ่มีไฟแล้วบ่มื้อวานนี้ควกๆอยู่บ่ อืม
นี่ไว้ให้ทมเดี๋ยว ตัวน้อยนี่ก็ไว้ก่อนนี่ก็เขายังบ่มีเพจโครงการอย่างเดียวป้านี่ได้ก่อน
บ่ได้
เออ
บ่มีเลย
เราได้เปิดดังอยู่แล้ว
ตัวน้อยนี่ให้บ่รอดหรอก
เอออ้อมๆบ่เนาะ
แม่น
ข้อยว่าย้านถ่านเบิดจั่งกะ
เออ
ทานบ่เบิด
ถ่านบ่เบิดบ่
ถ้าว่ามีโครงการอย่างกับป้าไว้มันเป็นโฮมก่อน
ทานบ่เบิดแต่ว่า
มันเป็นนำหยังซั้นเนาะ
มันก็บ่นั่นแหละ
มันต้องมีแนวหันเบิ่งบ่บ่
กุ้งบ่กุ้งลงแค่มัน
ต้องมีแนวหันม้างเบิ่งบ่เนาะ
เออกุ้งมันกุ้งแล้วมัน
บ่ว่าสิมีแนวขาด
มันก็เป็นโฮม
นี่นี่หม้องหยังซั้น
เป็นโฮมได้นี่
ห่อ
สายสากมันบ่สากแบต
ว่าฮะ
จับมันได้
บ่
ฮะถ้าว่าใบนี่ก็ใบ
หมด
หม้องใด
มันมันอยากตายแล้วใบนี่
มันมีหยังในอุปกรณ์มานำมื้อน่ะ
เครือนี่คือ
แม่นตัวใหม่
เออเครือนี่
ก็บ่ได้มีหยัง
หมอนี่เกิดกับหมู่บ่เห็น
มีแต่หมอลำนี่บ่
ลงบ่อนใดเด้
แม่น
มันมันอาศัยดูดเอา
คุ้มแต่น้ำหมู่
เออใช้กล้องมาได้จ้ะ
ในในในต้นไม้เลยดิ
แต่หมอลำอย่างเดียวนี่
คันขึ้นคุ้มแล้วก็เซ็ต
อื
ว้ายมันขึ้น
ม บ่ว่าสิเพเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่น่าเพติเนาะ
มันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ว่ามันเป็นหมากออกมาด้วย มีอีกชนิดหนึ่ง
คือบ่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เปิดเปิดดังอยู่
ทำไมเรื่องเป็นงู
ว่าสิถ่านบ่ถูกก็ถูกอยู่เนาะ
คือ
เรื่องบ่นะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ตำแจ่วบุแดงเนาะ
เรื่องใหญ่ที่เราดึก
หรือว่าหวยไข่สิเนาะ
หมอลำแล้ว
ได้กระตา
หากำลัง
โอ้ยครับ
หากำลังงานพี่น้องเนาะหากำลัง
กระทันกันยังตายมันกิน
คึกคืนมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่แล้วบัดนี้หมอลำฮ้างเลย ใส่ตะกี้ยังว่าใส่บ่หมอลำบ่ได้เป็นหมู่เนาะ
เขา
ยามหลับยามนอนดึกดื่นก็
ยา เอาบ่ได้กินแต่ยากระดีดัง
อืมอ๋อบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ
เจ็บแห้งเจ็บคอยากระดีดังยา
อ่ามีแต่ว่าเจ้าลองไปซื้อถ่านมาใช้ใหม่เบิ่ง
เออมันก็ข้าวนั่นแล้วเย็นเลย
อืมคันว่าถ่านบ่นี้มันบ่ได้มันจั่งไปแปลง
บ่ดีก็จักสิกินเพียง
จั่งสิเอาไปแปลง
ตัวนี้ขอบมันนี่ตัวนึงนะ
เด้อ
ตัวนี้อาจจะชุดอยู่เนาะแต่ว่าตัวนึงอาจจะต่อ
ถ้ามาซื้ออีกมาใช้อีกบาทหนึ่งเชื่อข้อยนี่ ว่ามื้อวานนี่คือกวกกวกกวกอยู่
ต่อต่อเบื้องบัง
ตัวเบิ่งเนาะ
ซื้อมาใส่ใหม่ก็บ่ได้
อันนี้เราใส่
เบื้องเบื้องหักแค่
คือเก่า
จะซื้อตอนใดใช้อันอันอันถ่านใหม่มาอีก
แต่ถ้ามัน
จะซื้อมาจักชุดซั้น
เพราะว่าชุดลายชุดลายเขาสิตัดไปที่รถไหน
ซื้อมา
มีแบบเดียวนี่บ่ถ่าน มีแบบเดียวนี่บ่
ตัวนี้ถ่านตัวใหม่
เอาไปต่อเนาะ
อืมข้อยเห็นอันตัวข้อยใส่วานนี่ ตัวอวบบ่ตัวที่ว่ามันบวมบ่
อันนี้เขาสิไปในร่วมรวดเดียวนะ
ตัวนี้ซื้อมาใหม่นี่
เฮ้อพี่น้องเนาะ กินเด้อกับข้าวอันซอยจับนั่นเด้อ บูดเด้คันบ่กินบ่แรงนะ
ตามขนาดของเรา
อ่าแซ่บเด้
มันต้องตามตามสังกะสีนะเนาะ
ชิ้นชิ้นงัวพี่น้องเนาะชิ้นงัวทางบ่แสนซื้อมาฝากหมอต้อน
ตัดตามสังกะสีนะเนาะ เออ
เอาตัด
ตั้งแต
สังกะสีเขาก็ฮู้อ่ยู่ว่ามันยาวเท่าไหร่
เช้าๆพู้นแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่สิงแล้วจะกินตอนตอนแลงเนาะ
ทางยาวของมันเนาะเอาสองอันก็ได้เนาะมันเหลื่อมกันง่ายได้
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ย
ตามยาวงามบ่ว่าความกว้าง
ไปจ้ะเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิ
เรียน
อ่าเบิ่งเรือนงามบ่สิงก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ
อ๋อกินก็แซ่บแท้เนาะบ่แสนเนาะ
เออปูเลยเขาจะสนับสนุนไปทางไหน
มามามาเอาดีบ่
ฮะเอาดีเด้กินแซ่บบ่
จ้างหาให้คือต่ออีกเลยไปเลย
อื
เขาเขาอยู่สนับสนุนมาทางไหน
มเฮ็ดกินคือกินคืออยากเนาะ
เออกันงบ
เออเขาบ่มีงบนะที่อยากให้เฮ็ดซื่อๆมันมี
โอ้ นี่คือแซ่บเนี่ย
สนับสนุนก็จะนับได้เติบ นั่น
บานนี้มีแต่
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะทางว่าแซงก็ได้เนาะ
ซื้อไม้นี่เพิ่มกับแป้นหัน
อ่าเอาให้ว่าแซงเรากินข้าวเที่ยงกันข้าวนั่ง
บ่ค่อยลายปานใด
อ๋อบ่ค่อยอยากบ่
บ่ค่อยอยากปานใด
ผมบ่ค่อยอยากปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
อ่าสองเลย
แล้วก็ไล่
อื
ต้องเฮ็ด
มขนาดกินข้าวกับมะเงาะนะ
มา
เอานั่งนี่เอ้ยนั่งนี่
จีน่าอีก
นั่ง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 
นั่งนี่ก็ได้
นั่งอยู่อ่ะ
นั่งด้วยเอ้ย
นั่งอยู่อ่ะ
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง
เจ้าอยากได้เออเจ้าเจ้าให้ยั่วเจ้าเสียเงินนำกันนะ
เออเออ เออโอ้คือใด
เอาสิ
เอาไปโทรมาเอาเอามา
โอ้ยยากบ่ดังไผแล้วอีก
คำว่าเมื่อตอนโท
หมอซิงบอซิงจะกินมะเงาะพี่น้องเอ้ยมากินมะเงาะดับกัน งอกมา
ว่านะคือว่านะ
โอ้เราหยอกนะพี่น้องเอ้ยโอ้คักคักคัก
เอาแม่
เงาะป่าเลยว่าซิงนะมากินมะเงาะนำกัน
โอ้นายช่างที่มีเนาะ
มาเงาะพี่น้องเอ้ย
สูตรไปสูตรมัน
พี่น้องเนาะว่าซิงเราก็สิเปงหมักจกแล้วบัดนี้
บ่เห็นเห็นมันเกี่ยวระบุ่มนะแม่
มาเอ็นเห็นหมักจกแล้วบุ้มพี่น้องเนาะ
เคยเบิ่งซ้ายเบิ่งขวานี่ฮะ เบิ่งว่ามีผับอันนี้ผับเออเออทางนี้ลง อ่าเป็นเนาะว่าสิ่งนี้เนาะ
เออคัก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  เฮ็ดเป็นได้บ่ซิงนี่
ลำเตือนราคาพุ่นมันบุ
อ่าพอเอาลูกเอาเมียอยู่เป็นเนาะ
มันก็สิอยู่แล้ว
เห็นได้อยู่
เอาบ่เมียนี่
ลักร้อยปลายกัน
ให้บ่เอเราหาให้เอาบ่ เอาบ่บ่ซิง
แล้วเฮาว่าบ่อยากแจ้ง
ให้บ่เอ็นหาให้พี่น้องเอ้ย
หมื่นกว่า
อ่าบ่เอ็นอยู่ใกล้หาให้ได้อยู่ดอกแบบนี้
คือถือว่า เฮาอยากแจ้งในราคาที่มันแม่นเลยที่อะนะคือว่าเฮาจะไป
มามาจะคืนให้เอาเลย
บ่เอาราคาคาดเดา
อุ้ย
เออบ่ราคาคาดเดาเด้
เอ้
คือเอาเป๊ะในในบิน
อืม แม่นบ่เพราะว่าเมื่อบัดเฮาแจ้งปุ๊บก็เฮาเว้าไปตามตามตัวจริงมันออกมา
เออไงมามามา
เออเนาะโห
เลยเด้
เป็นเนาะ
โหโห
ง่ายๆบ่ให้มีการคาดเคลื่อน
คักคักคักตีให้รถนะป่องป่อง
เออ
บ่มันจะพับมันจะ
ป่องรถ
แม่นถ้าว่าเฮาไปปุ๊บปั๊บนี่มันมัน
พับมันจะพับ
ตีโอ้ตีอย่างนี้พี่หมดได้ปะเออ
มันบ่ได้
เออเด้อเฮ้ย
เออ
เออ
ก่อนเบิ่งเขาจะงัด
ตีตามเมืองนั่นก่อนตีเมืองนั่นก่อน
เบิ่งงัดโอ้ยเอาจับนี่เจ้านี่
พ่อชื่อว่านี่ นี่ว่า
บ่คัน
เออ
คันปูอันเขาเคยอันนั้นก็อยู่เนาะ
เป็นโทษได้ว่าแอนต้องได้แก้แล้วเนาะ
ต้องแก้
มันเหลือ
เฮียนแก้ก็ต้องเฮียนผูกเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดถูกก็ต้องเฮ็ดแก้
เออเขาเอาพิษมาใช่
เออกลับกันกลับกันกับบ่ผิดหรอกกลับกัน
เออทางนี้ก็ว่าไปเนาะ
เออสมมุติว่า
ค่อยๆเอาเอาส้นมันตอกเอาลงอยู่จ้ะ
แปลงออกมา
เจ้าไปซับยังว่าแอนน่ะ
เกิดมันบ่พอ
เอ้า
โอ้ล่ามร้อนเลย
น้ำร้อนบาทนี่
เอาแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วบาทนี่
ชัวร์หัวโปรตีนบ่ชิง
เออบ่บอก
เรือดำผ้า
เออ
เออเนี่ยมันมีมันมีจักอันใช่มั้ย
บ่ว่าดำผ้า
ถ้าบ่ได้บ่ได้เนาะ
ล่ามผ้า
เนี่ยก็เฮ็ด
โอ้ระวังนะวะ
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนอะไรก็ว่าเออมันบ่พอเด้อเสียงเปลี่ยนเอาเด้อบ่
ครับ
ตามลง
ความเชื่อมั่น
เอาเอาลงทีละข้างนะบ่แอนลงทีละข้างเอา
คาดเดาคาดเดานะ
นี่ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
มันมันมันบกแข็ง เอาผ้าผ้าผ้าไว้ลุ่มผ้าไว้ลุ่ม
แต่ว่าเขาถามราคานี่
เออเอาผ้าไว้ลุ่ม
ฝากเงินมาให้
โอ้
เป็นเนาะบาทนี่
โอ้โอ้ อุ้ย อุ้ย
มันมันเต้นเอาผ้าไว้ลุ่มเบิ่งเบิ่งขอ
มันมันมันฟุ้งมันฟุ้ง
มันฟงมันเต้น
เออ
คือก่อนมาทิ้งเอาผ้าไว้ลุ่มดู เอาผ้าไว้นี่นี่
ผ้าห้องผ้าห้อง
ผ้ากันผ้าห้องเอ้ย
เอ้ยผ้าห้อง
เอาผ้าห้องผ้าห้องเอาผ้าแล้วก่อนเอ้ย
เอ้ย ตอกเอามุมนี้มุมเดิมมุมเดียมเฮาเรียงสิเออตอกลงบัดเออ
นี่ นี่
มันแข็งเด้อันเด้
บ้านพลาน
อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่สิแปลงหมักจุกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่คือ สร้างแป้งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
สร้างเฮ็ดสร้างแป้ง
เสียสมนะเขียวว่องหน่อยหนึง
<laughs>
<laughs> แปลงจักแปลงหมักจุกเด้
เฮ็ดเนาะว่า
บ่สิงพี่น้องเอ้ย
ขนาดซูม
สิ่งนี้เนาะ
คักอยู่ดี
นี่คุณได้บ่
ฮะบัดนี้เสียวน้องหญ้าเข้าบ่ซบซับซับบังดูฮะ
มาทำดู
เคยไปเฮ็ดมาอยู่พุ่นไง
มีเลขสี่บ่
<laughs> ตะบะสีบ่คนเขียวบ่ คนเขียวเรื่อยบ่ <laughs> แปลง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 
ได้ไหม
เฮ้ยอีกแล้วบ่
เออ
เออ
โอ้คักคักคักบาดนี้
เคยเห็นแบบนี้อยู่บ่ได้เลยเนาะ
หมู่บ้านไหน
จับมือเดียว
จับสองมือว่าสิอิง
จนได้เบิ่งว่าอะไรเล็บไปใช้เบิดแล้ว
อืม ใส่หัวปตีนเราพอแห้งแล้ว
เริ่มผิดเบิด
สองมือ
โอ้น้องเอ้ย จักแปลงจักเฮ็ดได้ว่าสิโห อ่าเขียนเดียวได้หวานเห็นบ่ <laughs>
จะตอกออกที่นี่
ต่อต่อออกกี่นี่แล้วสิแป้งอีกเด้เออ
เพราะเขาเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดฮะ ไปกวาดขี้ดินมาถมนี่เด้อ
เจ้าก็ชื่อล่อตีนเดียวแล้วเอ้
เออ
<laughs>
หัวโนนบ่ได้
มันยากตรงงอ
อ๋อใส่อันนั้นบ่บัดนี่
ยางงอ
ปิดลาบปิดลาบอ่ะเนาะ อ๋อโต ขึ้นราคาอีกแล้ว <laughs> อ่าที่โตพี่น้องเอ้ยโห
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ใส่แป้นลมเป็นแผ่นสุดท้ายแผ่นท้ายสุดเนาะ คลิปปิดเทอมได้ตัวนี้ไหน
กี่ปิดเทอมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
คลิปปิดท้ายเงินของหมอสิงเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะบินนะหมอ
อันนี้คือการ
ไอ้ทางปีนก็ได้คือกันทางน้ำมันลี่เลยได้
ทางอ่าขึ้น
ปิ้นปิ้นก็เอาบ่
ใส่ขอบข้าง
ปีนก็เอาเพิ่นบ่ได้เห็น
ฮะ
อ่าสีนัวพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็การใส่พัดลมเป็นแผ่นสุดท้าย แผ่นท้ายสุดเฮือนของบ่าวสิง
อ่าสีนัวสีลมเป็น
อ่าเพราะว่าทางนั้นก็แล้วแล้วทางนี้ก็แล้วแล้วก็เรื่องใส่แป้นลมเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เป็นลมสีนัว
ใส่แป้นลมนี่ก็น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายหรือว่าชิ้นท้ายสุดหลังจากนั้นก็มีแต่ว่า ไปนัด
ตอนนี้ถักแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่เด้อเนาะ อ่าทางก็ผ่านนะบ่สิง โอ้เสียหญ้าป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ โอ้ แปลงได้แล้วว่ะมันแล้วแล้วเนาะมันห่มได้ อืมอ่าแล้วบ่ฮะแต่ตึ้มๆเลย อ่า เดี๋ยวจะบะนี่ออกก่อนโอ้หนักแท้นี่ก็งัดดิงัดเนาะ
ซิว
เด็กชิววะน้องชิววะนี่
เรียกยังวะ
เด็กยังเพิ่นเอิ้นนี่นะบ่เซน
แรง
แสลงบ่
งัด แง้มตีนหมูเลยพี่เขา
เงี้ยตีนหมูบ่แม่นนะคือเนาะ <laughs> ตีนหมูมันเป็นสองขีบสิเนาะ
เป็นแง้มงัดได้
อืม บ่สิว่าบ่ไหวแล้วดอกมือเดียวไม่ไหวต้องสองมือละ
มันเดี๋ยวคนสิคักเทียนอะไร สิงามอะไร
ทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยทางว่าสิ่งก็ได้ อ่า
ตอนแรกเราให้ที
มันมันตอนนี้มัน เริ่มบดนั่นสังกะสีแล้วก็เฮ็ดไปตามพวกนี้แล้วเราก็ มันแดดแล้วก็พักก่อน
ไม่ไม่โซล่านี่มาไว้ เจออย่างรถมาโหชิดก่อนนะ
ให้เป็นตอบเลย
ดีนะเอาไม้ห้องแล้วผมห้อง
เลี้ยงใหม่เจ้าเมียนใหม่เนาะมันยังเป็นเป็นเนาะ
อืม ลองดู พอได้รถมันส้นห่มเลยเนาะ
กินทางนั้นมา
เพราะอันต้องอันนั่นอยู่
พอได้ผมก็พูดนั่นแหละ แต่ว่าทางเราจะเอามาจอดได้อยู่
จุกก่อนนายอยู่ดิ
ได้อยู่ว่าทางทางนั้นนั่นก่อน
ถามเจ้าของข้อที่ดินเนาะ
พ่อ ทางทางได้อยู่ว่ามองอยู่พ่อ
เขาได้เอารถ
มองกกกก
นี่ได้มองนี่ได้
บ่ได้ยินใช่ไหมจ๊ะบ่ เราลงมาจากถามแล้ว
เนี่ยอยากทางมูนี่นะพอดี
นี่มองปลานี่เนาะมองปลานี่ แห้งแห้งมักแล้วมีคนถางให้แล้วอะ
ทางแล้วเนาะ
โอ้ทางเอาห่มเพื่อนนะได้พ่อแล้วจอดไว้
เอาแล้วนะ เออ ดีดีแล้วมีคนมาถางให้เนาะ
มาโมยสิทางสิทางมันเปลี่ยนแต่เอารถจอดนั้นนะ
นี่เราคิดไปลงหน้า
พี่น้องเอ้ย
นี่มาคนนี้ มาบ่นบ่นเกี่ยว
เออมันก็เรื่องห่ม
เสียหญ้าพี่น้องเนาะ
เกี่ยวมานี่เลยเนาะ แบบนี้ พอยังลายอยู่ยังบ่ได้ของ
โอ้ยไม่น่าเรา
มันก็เนี่ย
คนกันเลยนะ
พี่น้องเนาะโอ้ เจ็บจับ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 อยู่พี่น้องเนาะโอ้
คือลูกก็แม่ลูก
คือเลยมันต้องนั่นนะ
เดี๋ยวบ่ต้อง
เนี่ยมันอยู่กันได้
หกบ่เนาะ
ติด
เนี่ยเฮ้ยเจ้ามันเกิดติดคัดเรื่องมาแบบนี้เลย
สร้างให้เด้อ
ติดคัดเรื่องมา
แล้วยายเรามาส่งไว้ก่อนได้ไว้ก่อนได้นะ แล้วว่างอยู่ตลอดดิ
ไป
แล้วก่อนเขาจะออกมาแล้วเขาจะโทรสั่งเจ้ามือ
เอ
เข้าที่โทรศัพท์ก่อนไปบ่รอดนะ
ไม่ได้
ยังยังมีหมดว่างบ่
บ่แบตเบิดแล้วมื้อนี้ อ่า
โย
สี่ดอกห้าดอก
อืม
เป็นได้นะดอกหมด
ถมห้องพี่น้องเอ้ยบัด
รั่วแต่เช้าแล้วเนาะ
อ้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งไอ้ อ่า โดดเลยแท้อ่ะ
<laughs>
โอ้ลุงเหนื่อยเนาะ
เออ
ว่าเสียกาเสียหยา
ได้เฮือนใหม่แล้วดุเด้บ่สิงบัดนี้ ดุมันเด้
ให้เฉียวรถเราอีกนะ คือเราคิด
ต้องดุมันขยันขันแข็งนะเพื่อจะได้ลูกได้เมียเพื่ออยากได้อยากได้เมียซ้ำเนาะ อ่าไปหาบ่ผู้สาววานนี่ บ่สิง
เอาเสียงมีกูก่อนเลยนี่
บ่ได้ไปหาหลายมื้อแล้วบ่
เออเสียงมีกูเอามีกูเอาเอามีกูก่อนนี่มาได้คือคนเอง
เอ่อ ได้ไปหาได้หลายวันไหมหาผู้สาวน่ะ
ไอ้ได้เหรอ เออ
<laughs> ยังไม่ได้ไปเลยเหรอ
ไป
<laughs> เออพี่น้องเราก็หยอกไว้หัวกันพี่น้องเนาะทางว่าสิงเนาะ อ่าอย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อื
เอา
ม
ก่อนนี่บ่ได้แล้ว
ของตัดเอง
เออ ในวีเขาเองว่าเนาะมันเตะก็เดียวกันว่าน่ะ
สิ้นแล้วพี่น้องบาดนี้เนาะ
พอแล้วอยู่
อ่ามุงก็เรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ปืนก็เข้า บานประตู โอ้ย
มาแล้วบ่ว่ามีแต่บ่ได้เอง
อ่า เสียแล้วคือแปดเนาะว่าสิงเนาะ บ่เสียคือหกบาดนี้ <laughs> โอ้จักเฮ็ดได้บ่สินี่โอ้
ย่านอยู่พอดีพอดี
แต่ว่าไม่เฮาเฮาเฮายังไว้บ่ถึงจังหวะมันบ่
เออ
ไม่ห้องไว้คนเดียว
อืมเฮาไว้เฮาไว้ยังบ่ถึงจังหวะ
เอาพี่น้องเนาะก็มีแต่ประมาณนี้พี่น้องให้ทางว่าสิเราเสียหญ้าซะก่อน เมื่อยก็พักเด้อ
เจ้าเจ้าละว่าขึ้นซอย
เอาพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ทางวัดสรีก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ อ่าคำว่าคำจาใดทางวัดสรีเนาะเว้าบ่ม่วนบ่ฮู้จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้นำลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะอ่า ให้ฮอดหมื่นซับเป็นได้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็ได้ หกพัน อ่า หกพัน ซับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางวัดสรีก็ ขอขอบคุณทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามา อ่ากดติดตามให้พี่น้องเนาะ เอาสำหรับนี้นำว่าหลายการยืดยาวพอสมควรเนาะสิได้ลำลาไปก่อนเนาะกับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ